สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ วันนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาแสบตา จินตนาจะลงแนวทางค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ลุงส่งให้ 3 กับ 0 นะคะ ผลออก 93 493 ค่ะคุณผู้ชม เข้าแต่ตัววิ่งค่ะ งวดนี้มาดูกันค่ะคุณผู้ชม เป็นงวดของวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ค่ะ งวดก่อน 1480 ผลลาวพัฒนาออก 14 แล้วก็ 480 ลุงส่งให้มา 14 ค่ะคุณผู้ชม เข้านะคะ แล้วงวดนี้เข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม งวดที่วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 29 ลุงส่งเข้าแต่ตัววิ่ง แต่ว่าค่ะคุณผู้ชม สายวิ่งค่ะ เลขวิ่งไม่พลาดเลยลุงส่งค่ะคุณผู้ชม เลขวิ่งเพิ่นบ่หลุด บ่ค่อยหลุดค่ะคุณผู้ชม ว่าบ่หลุดก็จะบาปเนาะ ตัวเลขวิ่งไม่ค่อยหลุดค่ะคุณผู้ชม หลุดยากอยู่ แต่ว่าตัวจับคู่ให้มีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ว่างวดนี้สงสัยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม งวดนี้บ่ปังเนาะค่ะเนาะ ลุงส่งให้มาไม่ปังค่ะ เพราะว่าลุงส่งกะด้วยความปรารถนาดีเนาะค่ะเนาะ ของลุงส่ง จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เพิ่นห่วงใยหลาย เพิ่นอยากให้แนวทางปัง อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแนวทางหลายๆ หลากหลายแนวทางมากไปกว่าการคำนวณค่ะ เพิ่นก็เลยไปขอพรนะคะคุณผู้ชม ไปขอพรกับหลวงปู่ทวดนะคะ ค่ะ วัดโพลังกาค่ะคุณผู้ชม โพลังกาแหลมแคค่ะนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ไปขอเลขธูปไอ้ไข่ค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่วัดเขาดินฉะเชิงเทราค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะ แต่ว่างวดนี้บ่ปังค่ะ งวดที่ผ่านมาวันที่ 16 พฤศจิกายนน่ะ ปังอยู่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ สองตัว สามตัว สองตัวบน สองตัวล่างอยู่ค่ะ งวดนี้วันที่ 1 มื้อนี้ค่ะ บ่ปัง เอาใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แนวทางเป็นธรรมดาค่ะ มีเข้ามีหลุด เป็นแนวทางจากการคำนวณนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ไปขอมากะจากเลขธูปเนาะค่ะ แล้วก็เลขปิงปองนะคะคุณผู้ชม มันกะบ่แน่บ่นอนจักอันค่ะคุณผู้ชม ถ้าดวงดีก็จั่งสิได้เนาะ ดวงบ่ดีก็คือว่าล่ะค่ะคุณผู้ชม จั่งมาตามต่อค่ะ เป็นสูตรคำนวณค่ะคุณผู้ชม ก่อนสิไปฮอดรัฐบาลไทยของวันที่ 16 ธันวาคมเนาะค่ะ มื้อนี้ยังใหม่ๆ หมาดๆ ยังร้อนๆ อุ่นๆ อยู่ค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยลงแนวทางลาวพัฒนาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ รอวันรัฐบาลไทยมาว่าสิปังคือเก่าบ่ค่ะ ปกติของลุงส่งปังอยู่ค่ะคุณผู้ชม เข้ามาตลอดด้วยค่ะ 3 ตัว 2 ตัว ส่วนมากก็ไม่ค่อยพลาดนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมกล้าเว้าได้เนาะค่ะเนาะ อันนั้นโม้ได้ก็คือออกมาแล้ว เป็นไปแล้ว แล้วก็เข้าแล้วสินะคะคุณผู้ชม แต่ข้างหน้ามองไม่เห็นนะคะคุณผู้ชม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันค่ะคุณผู้ชม ที่เข้ามาดูแนวทางนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แนวทางทุกๆ แนวทางนะคะ ทางช่องจินตนา Channel คุณผู้ชมเข้ามาเบิ่ง แล้วก็จินตนาก็อยากให้ปังนะคะเนาะ แต่ถ้าไม่ปังก็ขอโทษขออภัยค่ะคุณผู้ชม เพราะบ่มีไผรู้ค่ะว่าแนวทางสิปังหรือบ่ปังเนาะ เอาอยู่ไสล่ะ จินตนามาไว้ ง่วงนอนแล้วค่ะคุณผู้ชม นอนดึกทุกมื้อทุกมื้อ ยามมื้อคืนก็นอนบ่อิ่มค่ะ นอนพักผ่อนบ่เพียงพอ ลืมตาก็บ่ขึ้นแล้วแต่ละมื้อ แมวมันกวนกันค่ะคุณผู้ชม หยอกกัน โอ้ย เอาค่ะคุณผู้ชม ไปดูแนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งกันค่ะ ว่าลุงส่งให้มางวดวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2567 จะหมานจะปังเหมือนงวดที่ผ่านมาไหม เพราะว่างวดก่อนก็คืองวดวันพุธเข้า 14 ส่วนของวันศุกร์ค่ะ เข้าแค่ตัววิ่งก็คือ 3 กับ 0 อ่ะ เพิ่นให้มาค่ะ ก็เข้าแค่เลข 3 นะคะคุณผู้ชม เข้าแค่ตัววิ่งนะคะ ให้วิ่ง 3 ผลก็ออก 493 นะคะ งวดวันที่ 2 นะคะคุณผู้ชม ไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ขอให้แนวทางที่ลุงส่งให้มานะคะ จงเฮ็ดให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ นะคะ ขอให้แนวทางเข้า จากที่ม่วนๆ กันค่ะคุณผู้ชม เอาก็ล่ะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม จินตนาว่าบ่ถืก ลาวพัฒนาของลุงส่งวันที่ 2 ค่ะคุณผู้ชม ฝั่งนี้นะคะ วันที่ 2 อันนี้งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม วันที่ 2 ธันวาคม 2567 ค่ะ ลุงส่งให้วิ่ง 4 กับ 1 นะคะ 4 กับ 1 แล้วก็ค่ะ จับคู่มี 24 24 51 43 61 48 แล้วก็ 71 ค่ะ เพิ่นให้มาตั้งแต่มื้อวันเสาร์ค่ะคุณผู้ชม ก่อนหวยไทยออกค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ก่อนหวยไทยออกนะคะ พอดีมื้อนี้จินตนาเพิ่งลงให้ หลังหวยไทยออกจินตนาเพิ่นลงนะคะ เห็น 61 ของเพิ่น น่าเสียดายมาก 43 ค่ะคุณผู้ชม น่าเสียดายมากเลย น่าสิเป็นรัฐบาลไทยเนาะ คันเป็นรัฐบาลไทยนี่ห้วย ทั้งบนและล่างเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมนี่เนาะ แม่นอยู่เด้นะคะ แต่นี่เป็นลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ผลไทยออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้ ลุงส่งให้มาตั้งแต่วันศุกร์ตอนแลงเนาะค่ะ วันศุกร์ตอนกลางคืนค่ะคุณผู้ชม ลุงส่งหลังจากลาวพัฒนาออกปุ๊บ ลุงส่งก็สิพอออก 14 ค่ะ พอเลขเพิ่นเข้าปุ๊บ เพิ่นสิเฮ็ดทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม มันเลยนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ลุงส่งที่ขยันเฮ็ดแนวทางมาฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะ 4 กับ 1 เป็นเลขวิ่งค่ะคุณผู้ชม บนล่างค่ะ 24 43 48 51 61 71 ไปกลับด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บนและล่าง 3 ตัวมี 3 หางค่ะคุณผู้ชม มี 124 148 แล้วก็ 251 ค่ะ แล้วสี่ตัวค่ะคุณผู้ชม เป็นจังได สิเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะ สองตัวบ่เข้า เอาสี่ตัวเข้าไปเลยเนาะค่ะ งวดนี้ค่ะมี 5124 5148 ค่ะคุณผู้ชม เน้น 4 ค่ะ แล้วก็เน้น 4 ล่ะค่ะคุณผู้ชม 4 หลักหน่วยหลักร้อย เอ้ย หลักสิบเนาะค่ะ 5124 แล้วก็ 5148 ค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของวันจันทร์ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ ลุงส่งให้วิ่ง 3 กับ 0 ค่ะ ผลออก 493 เข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ขอให้หมานให้ปังเด้อค่ะ แนวทางที่ให้มาค่ะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทาง พิจารณาล่ะค่ะคุณผู้ชม วิเคราะห์ดีๆค่ะ แล้วก็ขอให้หมานให้ปัง จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทาง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจต่อจินตนาเนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์ ที่เข้ามาเบิ่งซื่อๆก็ได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ให้กำลังใจด้วยการดูการชมเนาะ ขอให้หมานให้ปังนะคะ จินตนาขอให้สุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็มีเงินทองใช้อย่าขาดมือนะคะ ให้สุขภาพดี ให้มีแต่ความรวยความปัง ให้มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะทุกคนนะคะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ